เอายอดอวบอวบ
นี่
เอฟ ซี พี่น้องก็ถามหลายเอาไปเฮ็ดจังไดกิน กระต้มพี่น้องเฮือว่าหนึ่งใส่ปูใส่ปลาก็ได้ ลวกจิ้มแจ่ว
แกงใส่เห็ดใส่หยังก็ได้จ้า
อืม แกงใส่หน่อหมอกหน่อไม้ หรือว่าสิมักผัด ผัดก็ได้คือกันพี่น้องยอดนี่เขาเอาไปแล้วกำลังแทงช่องาม
อืม
ๆยอดนี่มักงามนึง
ยอดบ่
อุ้ยอวบขนาดพี่น้อง
เหลือข้าเจ้าเด้อเจ้า
อืมยอดนึง
พูนอีพ่อใหญ่
ยอดอย่างสวย
พูน
ฟังพุ่น
พูนอีพ่อใหญ่
ผลบ่หลายแต่ว่ายอดงามแห่งพี่น้องพุ่น
หน่อยต้องสิยังไข่ได้เนาะ
อืม
เพิ่นกำลังสิดอกบานเนาะ
อืม กำลังสิอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้กลับมาพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะจ้า
อ่ะมื้อนี้ก็พ่อพี่พ่อน้องในรูปแบบพาพี่พาน้องเลาะตามป่าตามดงเด้อพี่น้องตามห้วยตามห้องหาเก็บเห็ดไอ้หาเก็บผักคอนแคนเนาะบ่แม่นเห็ดเนาะ
บ่แม่นเฮ็ดเจ็บผักคอนแคนฝนบ่ทันตก
เออหาเก็บผักคอนแคนพี่น้องหลักๆหลังจากนั้นก็ที่ได้สิมันยังแหน่พอยังแหน่ก็มาลุ้นนำกันเนาะ
แม่นจ้า
ไปพี่น้องร่วมเดินทางนำกันพี่น้อง
ไปจ้า
ในการหาเสานี่ก็สิเลาะตามห้วยตามห้องคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่า ผักคอนแคนนี่เพิ่นสิมักอยู่ตามห้วย อืมยายเกดกองแล้วบัดนี้ ปุ่นพี่น้อง อืมลำห้วยตัวนี้เพิ่นห่างๆแต่ว่าต้นใหญ่ยอดงามแฮงพี่น้องมึงแน่ ป๊าดมีแต่ยอดใหญ่ๆบัดนี้
อวบบ่แห้งบ่
ต้นบ่หลายแต่ว่ายอดงามแฮงพี่น้องปุ่น
หน่อยต้องสิยังไข่ได้เนาะ
อืมยอดอวบแฮง สมกับลำต้นเพิ่นละ
พี่อีกจ้ะนี่
เอ้าพี่
นี่ก็ผักขอนแคน
ยอดนี้เนาะ
อวบผักเนาะ
มึงแน่พี่น้องยอดใหญ่แห้ง
เออกันยังสีสิได้เร็วอยู่พี่น้องนี่คนได้ออก
ต้นเป็นสมบูรณ์ใหญ่ขนาดพี่น้องปุ่น
แม่น ออกแห้ง พี่อีกจ้ะ คุณดีพ่อใหญ่
ปุ่นเนาะ
เออ
ผักคอนแคนผักป่าธรรมชาติ
พูน
อืม ไทยก็ติดใจเด้อพี่น้องกันได้ซิมเมืองแน่ยอดอัวแม่ง เอฟ ซี พี่น้องก็มารอลุ้นนำกันเรื่อยๆพี่น้องเศร้านี่
พูนพูนดี
ก็สิพอพี่พอน้องในหลายรูปแบบวิธีหาอยู่หากินล่ะพี่น้องเศร้านี่ พออีกเนาะ
พูนอีพ่อใหญ่
ยอดยางสวย
พูน
ฟังพุ่นบ่
บอสนี่
พี่น้องยอดเพิ่น เอาหยากแน่น้ำเตย
อยู่
อืม
เอาเออ
เอา
ห่วย
แถวนี้ว่าแต่พอต้นมีดอกรถเนาะ
แม่นจ้ะ
เสียแต่ต้นเพิ่นบ่หลายพี่น้อง อืม ช่อหนึ่ง
เพิ่นบ่ บ่คือเทิงเขาเนาะ
อืม ในการหาก็หาตามห้วยหองปลาล่างนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
พุ่นพุ่นพ่อใหญ่พุ่น
บ่ได้ขึ้นเขา
พุ่นเป็น
ถ้าเทิงเขาเพิ่นสิหลาย รอตีนบ้านกับสิมานคือกันล่ะอู้หยอนงามแห้งพี่น้องพุ่นอวบเลยพุ่น
เพิ่นกำลังสิดอกบานเนาะ
อืม กำลังสิบาน ทั้งเทิงหลายบ่ต้นยายเกต
นี่อยู่ห่างบ่เห็นยอดลงโนมลงจ้า
ลงมา แถวล่างนี่ก็สิมานคือกันล่ะนี่ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อยหาเนาะ
พอ แม่นมันแบบว่ามันบ่แม่นดงของเพิ่น
อืมเขาสิไปหาตามจุดใหญ่ๆเทิงเขาพี่น้องเฮาหากินแถวตีนบ้านนี่ก็สิมานคือกันล่ะ
ไปพอดงก็เป็นได้เนาะ
อืม เห็นช่อนี่บ่
แม่น
ฮะ
ตัวเห็นอีกบ่
ฮะรอไปเรื่อยว่าแต่พอต้นเพิ่นกับ พอมีอยู่ ตัวนี้บ่มี ต้นหลายบ่มีดอกบ่ยายเกดแถวนี่
เจ้าเก็บก่อน
เขาเจ้าเก็บเนาะ
แม่นจ้ะ
ยายเกดอย่าลงมาเด้อ เดี๋ยวสิโนมไปให้ เพิ่นบ่หลาย
เขาเจ้าเก็บก่อนเนาะ
อืม
เขาเจ้าบ่เก็บก่อนสิคักอยู่ ยอดงามๆเลยจ้ะ
อืมยอดสวยๆเลยพี่น้องน้ำยายเกด
โอ้
อืม นั่นบ่แม่นทุ่งเขายังได้ปีนขึ้นปีนลงอยู่เด้อพี่น้อง
<laughs> เปิดไปเขายังได้สิได้เนาะ
อืม บ่หยอดหนึ่ง
อืม
นี่ละอยู่ในนี่ละ ดึงหาเบิ่ง เขาเจ้า
โอ้
เขาเจ้ากองลงหาก่อนพี่น้อง
อืม
ยังดีไอ้ยังมีหยอดเขาบ่เห็นอยู่พุ่นอย่างงาม
โอ้ โหยอดบักงามเนาะ
อืม หยอดนี่มักงามนึง
ยอดบัก
อุ้ยอวบขนาดพี่น้อง
เหลือข้าเจ้าเด้อเจ้า
อืม ปลาหน่อไม้ฝรั่งตัวนี้
ดังกบเลย
อีกหยอดนึง อืมกำลังงามเลยพี่น้องตัวนี้
กำลังงาม
เป็นดงพนเลยเด้อพี่น้องแถวนี้ ถ้าเขาเจ้าบ่เก็บก่อนก็สิได้หลายอยู่ นี่เห็นใบเรียวๆยาวๆแม่นเบิดพี่น้องต้นเพิ่นพุ่นตัวนี้กำลังแทงช่องาม
อืม
ๆหยอดหนึ่งพี่น้องพุ่น เอ้าต้องโน้มลงมา ยอดอวบๆอืม
นี่
เอฟ ซี พี่น้องก็ถามหลายเอาไปเฮ็ดจังไดกิน กระต้มพี่น้องเฮือว่าหนึ่งใส่ปูใส่ปลาก็ได้ ลวกจิ้มแจ่ว
แกงใส่เห็ดใส่หยังก็ได้จ้า
อืม แกงใส่หน่อหมอกหน่อไม้ หรือว่าสิมักผัด ผัดก็ได้คือกันพี่น้องยอนนี่เขาเอาไปแล้วอาจสิบหลายคือบนเขาพี่น้องแต่ว่ากันพ่อเขาเจ้าบ่เก็บก่อนนี่ก็พอได้อยู่
แม่นจ้า
อืม นี่กำลังแทง
สิขึ้นเขาก็คือสิบ่ไหวเนาะพ่อใหญ่
อืม
มันฮ้อน
นี่ช่อนึงงามๆกำลังแทงงามๆเลยพี่น้อง
ได้เบื่อ <laughs> โอ้ยขึ้นฟังลงห่วย
บ่ฟังทั้งนั้น
มองเขาเจ้าเก็บอีก
มองเขาเจ้าเก็บ
เออ หลายอยู่มันบ่มีดอก
นะอยู่คนละฝั่งกับยายเกดพี่น้องนี่ช่อหนึ่ง ลำต้นมันก็สิอยู่จังสีล่ะพี่น้อง อยู่ตามฝั่งห้วยฝั่งหอง อืมช่อหนึ่งเอาสองอยู่ตัวอยู่นี่ ที่ช่อหนึ่ง ที่พี่น้องช่อหนึ่ง อ้าวช่อสวยๆอยู่ ก็มีปีนี้เด้อพี่น้องเพิ่นเกิดดีแฮง ปีที่แล้วบ่ปานใด นี่บ่ยายเกด
มีสองจ้ะ
เอาเลย
สองยอด อยู่คนละ
<laughs> ยางระวังเลย ใครอยู่ดอกข้างล่างเป็นหนามอยู่
โอ้ยน้ำก็มีหินเด้อพ่อใหญ่เบิ่งแน่ยอดงามๆด้วยจ้ะ
<laughs> อืมหยอดงามๆ เอานี่สอง ฮึๆ เพิ่นเกิดเพิ่นก็สิเกิดอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องตามพื้นที่ลาดเอียงตามฝั่งห้วยฝั่งหอง ตามหน้าผาคันเทิงเขาก็ได้เนาะ
อืมพุ่นมึงแน่
ฟังพุ่นบ่
คันเขาเจ้าบ่เก็บก่อนแหม คักที่ละนี่
หยอดหนึ่ง อยู่คนละฝากห้องกับเจเกต
แล้วสิขามไปน้ำกันล่ะนี่
นี่พี่น้องยอดหนึ่ง นี่ยอดหนึ่ง
มีแต่คนเก็บ
กำลังแท่งตัวนี้ อืม
มีแต่การเขาเจ้าเด็ดเอาละ
ตัวนี้มีเบิดสุกิ่งน้อยยายเกต
แดงเขาเจ้ามาบ่ทันหอดเนาะ
นั่น อืมมีแต่ยอดงามๆพี่น้องลงมายอดงามๆเลยพี่น้องอ่ะ
โอ้ยขันพองสิเขาเจ้าบ่ทันเอาก็มีเบิดทุกอันเนาะ
อืม ตัวนี้อวบแห้ง
พี่จ้ะ เมื่อนั้นเพิ่นน้อยๆเนาะ
อืม
พี่อีจ้ะ
ตัวนี้พี่น้องตัวนี้ก็ได้
โอ้ย
ลำต้นเพิ่นใหญ่อวบแห้งเนาะช่อหนึ่งพี่น้อง
จ้า ต้องมีแม่
เกือบบ่เห็นตัวนี้
แม่นพี่อีกจ้ะ
โอ้นี่
ยอดได้นี่
นี่พี่น้องยอดหนึ่ง
<laughs>
นี่ล่ะพี่น้องเขาว่าผักสุดยอด
พุ่น เทิงๆพุ่นอีก
สุดยอดอีหลีพี่น้องผักตัวนี้ ปุ่นทั้งเทิงปุ่นอีกเอาโหนมลงมา
อ๋อ
อืม
น่ะ
บ่มีผักอันใดสุดยอดคือผักคอนแคนดอกพี่น้อง
สุดยอดค่ะ
สุดยอดของแท้พูน คันบ่มียอดคันบ่อยู่ยอดก็บ่มีดอกเนาะ
แม่น
จักยอดยายเกต
สามจ้ะ
สามยอดบ่
แม่น
ระวังฟังห้องเด้อนั่น
โอ้ยน้ำนี่สามสี่ เดี๋ยวเด้อ
เลิกเติบเด้อน้ำอยู่นี่
แต่ว่าเมื่อยปันไดขอกสิส่วนเจ้าขึ้นอยู่ดอกพ่อใหญ่จักมือ ขอยอยากไปพอดงเพิ่นแหม
อืมขึ้นย่ำได้เพิ่นบานเพิ่นบ่
เออ <laughs> ไม่ค่อยได้หลาย
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอดีกิน
ผัดจะแซ่บเด้อจ้ะนี่ผัดน้ำมันหอยเนาะ
อืม อืม แกงใส่ปูใส่ปลาแกงใส่ไข่มดแดงแล้วพี่น้องเข้ากันแห้ง หยอดหนึ่งเนาะ
ยอดหนึ่งจ้ะ
อืม
ตัวเทิงมีบ่
บ่บ่เขาเขาเด็ดไปแล้ว
โอ้
หยอดนึง
เนี่ยบ่ดีเกือบไปก่อนตัวนี้
อืม ไปเป็นสีลงห้อง
ลบมาลบมาจะกลายไป
หยอดหนึ่งเนาะ กลายไปใส่ต้นสูงไปหอดเขาตัดไปแล้ว อืมนี่บยเกต
เจ้ายางกายไปยังนั่นนี่
อืมนี่พี่น้องนี่หยอดหนึ่ง ฝุ่นน้ำยายเกตหยอดหยอดนี่นี่
ผมเห็นหนึ่ง
ผมละยางกายพี่น้องว่างั้น
ย่างกายไปย่างเจ้า
เพิ่นอยู่ต่ำได้แนมบ่เห็น
คอยปตาต่ำ
อืมยายเกตคนตาต่ำคนตาสูงพี่น้องนี่โอ้ย เอาดึงลงผู้หนึ่งตาสูง
ก็พอดีไปน้ำกันได้ตัวละ
อืม ผมสิมักแนมสูงหลายบางหันมดแดงโต๊กเข้าตาพอดีพี่น้องเอ้ย ยายเกตสูงสูงพุ่น ต้องกองลงมา ยอดมางามเลย นั่นคนตาสูงยอดงามแห้ง พูน ยอดบวบๆเลยพี่น้องเนาะ อืม
คนตาสูงพี่น้องเลย
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งแนมสูงผู้หนึ่งแนมต่ำยั่งอยู่ได้ยายเกต
ใส่
พุ่นพุ่นกิ่งพุ่นแนมเห็นบ่พุ่น นั่นละ กิ่งสีสีแกแด้นั่น
โอ้
พอดีของคนตาสูงเห็นบ่ นั่น
เออเห็น
สองหยอด
ไกลๆเนาะบ่เห็น เขามาไกลๆคนพอเห็นน้ำเพิ่น
อืม
โอ้แต่พอดีเนาะ
อืมหยอดกำลังงาม หยอดอวบๆเลยนี่ลองลงมา
กล่องค่ะกล่องโปน
โอ้หยอดบางงาม ฮะพอละพี่น้องบัดนี้พักคอนแคน ก็ได้มาหลายเติบอยู่พี่น้องพักคอนแคนก็ได้เปลี่ยนแนวก่อนพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าเตรียมสวิงเตรียมไม้สาวแง่ไข่มานำ มายามตุ่มรอบก่อนยายเกดเพิ่นเห็นหั่งไว้ ก็เลยเตรียมการมานำพี่น้องเห็นไว้ดนกันนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเป่งเบิดละประจักคือ ฮะมาลุ้นกันพี่น้องหั่งใหญ่ๆพุ่น
มันจะถึงบ่
ไม่เฮาสิถึงบ่ล่ะ
พยายามก็บ่ถึง
โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้ บ่ถึงบ่ยายเกดลองเบิ่ง
บ่ถึง ถึงบ่ได้นี่ค่ะมันน้ำ นี่
ลงไปหันก็เป็นฟังน้ำเนาะ
นี่นี่ก็ฟังน้ำ
โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้ เอาไปเบิ่งหั่งใหม่ยังให้ยายเกด
มาพี่มาพี่พูดพูด
ไข่บ่
ใครคือว่าใคร
อุ้ยหั่งเพิ่นก็อยู่โดดเดียวแห้ง
ใครบ่
ฮะหย่อนแสงพี่น้อง
โอ้ใครใคร ใครอยู่
อืมไข่อยู่
ห้างเห็ดใหม่เนาะ
อืมแต่สิบ่ดกปานใด ห้างเพิ่นอยู่รอฟังน้ำเด้อพี่น้อง ไหนบ่ยายเกด
ใส่
ขีดแห้งห้างก็ได้
ขันไข่ที่ถือว่าค่ะ
ไข่อยู่ดอกคิดว่าห้างจนเหลือง
โอ้
ห่างบ่ยายเกด
ก็เป็นห่าง
อืมเพิ่นเป็นเป่งไปเบิดติน นั่นแต่ว่าไข่ได้
ไข่บ่
อืม
โอ้เสียดายดิ
ห้างนี่สิห่างบ่ อืมไข่ไข่ไข่อยู่ยายเกด
ไข่เนาะ
อืมไข่อยู่ แต่เพิ่นขายกับเพิ่นเฮ็ดใหม่อาจสิบ่ดก ห้างนี้
เป็นไง
อืมอืม
ไข่บ่
มีสิทธิ์ดกห้างนี่
ไข่ใหญ่เนาะ
เอา เออไข่ใหญ่
โอ้โอ้
อ้าวเบิ่งซอยกันเบิ่งพี่น้องผมว่าไข่ใหญ่แล้วนะ
โอ้ ดำหรอ
เบิดบ่
เบิด
อืมเพิ่นคือบ่ดกจำพ่อเพิ่นบ่ดกแก่เกต เพิ่นเป็นเป่งบินนี้แล้วก็มีทีละนี่ เป็นนางจนสิเป็นปีกแล้วก็มี เอาเทเบิ่งคักๆเบิ่งเพิ่นมีไข่ หน่อยไข่ใหญ่หรือไข่หยัง
ได้ไปแกงใส่
นานได้หลายเติบตัวละ
ได้ไปแกงใส่ผักคอนแคนเทียงเขาก็เอาดอก
อืม ก็ได้แกงใส่ผักคอนแคนนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะพอพี่พอน้องหลายอย่างพี่น้องมานี่ทั้งเก็บผักทั้งแหย่ไข่ ส่วนแหย่ไข่นี่เป็น ไอ้แนวเสริมเนาะ
แม่นจ้า
หลักๆก็สิเก็บผักละพี่น้องมานี่ แต่ว่าผักกับมันมาก
เอาสิไปเป็นเมนู
เกือบเครื่องกระตาแล้ว
นี่
อืม
เมนูแกงใส่ผักขอนแคน พอสิอยากแง่ได้นี่
ก็ได้ไปแกงใส่กันเนาะ
จ้า
บางเทื่อได้ผักไปกับบ่มีไข่มดแดง อยากแกงใส่พี่น้องเพิ่นสิแซ่บดี ตุ่มถือไข่อยู่เนาะ บ่ได้ยามหลายมื้อแล้วพี่น้องตุ่มก็ได้ มายามเพิ่นบ่ค่อยถือปานใดก็เลยบ่ได้มายาม ไข่มดแดงนี่หมานหน่อยหมานหลายบ่ว่าพี่น้องขอให้ได้แกงใส่ ผักขอนแคน อีกข้างหนึ่งพี่น้อง
เป็นไหน ไปบ่ คือแน่มวย
แม่บ่เห็นมันสูง น่าสิไข่แต่ก็สิเป็นไข่ปนๆนะ
อืม ลงยามตุ่มต่อ
แผนสามพี่น้อง
แฟนสาม
แผนสามแผนสามมาหลายแผนเด้อพี่น้องมานี่
คนหลายแผน
หลายแผนเอาหลายอย่าง
เออ
ถ้าอยู่พักคอนแค้นหมานอยู่
พักคนแค้นหมันไปหลายเติบอยู่จ้ะ
อืม พวกยามตุ่มพวกแง่ไข่เป็นผลอันนี้ซื้อๆดอกพี่น้อง
ผลพลอยได้
ผลค่อยได้ มันก็เอา
เป็นยังไง
โอ้คือเงียบเนาะ
เป็นไงพ่อใหญ่ตีงบ่
เงียบใช่ปะ
ตีงบ่พ่อใหญ่รุ่น
รุ่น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 
รุ่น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 มิด
เงียบ
อิ่มสิม <laughs> อ่ะ
จัด เงียบจัด
บ่มีเลยเนาะ
บอบอ
โอ้
เออถือว่าลงอาบน้ำ
แม่นห่อนไข่ไข่ห่อน
อืม ไข่ห่อน ต่อกันหลายรูปแบบขนาดพี่น้องมื้อนี้ ทั้งเลาะห้อง ทั้งลงน้ำทั้งขึ้นโคกเด้อพี่น้องมื้อนี้ คือบ่ยะเกต
ไข่ป่นคือ
ไข่ปนบ่
ค่อยวางซะ ไข่ยังก็สิได้เอาละพี่น้องเอ้ย ไข่ก็เอาของเป่าเมื่อเลย
<laughs> เอาพอได้แกงใส่ผักคอนแคน
แมน
ไข่หน่อยไข่ใหญ่แสบเบิดล่ะ
หน่อยไข่ใหญ่
คือไข่ใหญ่เนาะ
เออ
มันสูงแห้งเบิ่งบ่ออกพี่น้องแต่ว่าน่าสิเป็นไข่ใหญ่ล่ะ ถ้าฝนมาให้จักรอบเพิ่นก็สิไข่ดีอยู่ดอก
แมน
นี่ฝนบ่ทันตกพอรอบเด้อพี่น้อง นั่น คู่อาโลด
โอ้ยแม่งขิดนะ
ฮะถ้าฝนมาจักรอบนี่ก็สิหลายดอกพี่น้องแนวอยู่แนวกิน
ตามนี้
หลายเติบบ่
ไหนเติบไปได้พ่อใหญ่
อืม เอา ก็ได้แกงอยู่
เอ
ก็ได้แกงใส่ผักคอนแคนอยู่พี่น้อง
้
เพิ่นเป็นไข่ตรงบ่ทันเต็มทีพี่น้องนี่
แม่นจ้า
สัมพอแนมเบิ่งยากแห้งตอนนี้ไอ้
นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้ก็เป็นไข่
อืม
เข็งค้างเนาะ
ไข่เริ่มใหม่
แมน
ยังกะสิรอฝนเบิดละพี่น้องช่วง ถ้าฝนมากกะสิ
ก็สิ
ไข่ดีกว่านี้
แมน
ทั้งไข่มดแดงทั้งแมงจีนูนล่ะถ้ามีฝน
ฝนพ่นตกก็เถื่อเนาะ
อืม เอ้ยแดดเดือนกุมภาพี่น้องเอ้ย คักแห้ง อ่ะพอละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ มันแดดแห้งไปต่อก็คือสิบ่ไหวดอกไข่มดแดงก็ พ่อมีอยู่แต่ว่าอาการร้อนแห้งเนาะ
เอาเฉพาะแกงใส่ผักคอนแกงกับพ่อบ่ไหวแดด แดดจนปวดหัวพี่น้องเอ้ย
แดดคักแดดแน่แห้งพี่น้องพ่อสายมา
อยากไปขี่กระโตก
ฮิตสโตกได้เนาะ
โตก็
เอาผักคอนแคนก็ได้พ่อได้แกงอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาหาแถวป่าลาง ตามลำห้วยลำหองป่าแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้องหากินตีนบ้านหมานซ้ำนี่ก็พ่อได้กินอยู่พี่น้องก็ยกขึ้นก็บ่มีหยัง ใส่ไว้หลายมื้อแล้วตุ่มปลาก็ได้เฮ็ดให้หยาเฮ็ดให้หาวอยู่รอบนึงเนาะ
แมน
ถือปลากดตัวบักใหญ่หลังจากหันมายามก็บ่ค่อยถือพี่น้อง อาจสิบ่แม่นฤดูกาลเพิ่นบ่จัก หรืออาจสิเป็นพอเหยื่อ ฮะตัวนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง อ่ะเช้านี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พ่อพี่พ่อน้องในรูปแบบหาเก็บผักคอนแคน ผักสุดยอดเด้อพี่น้องนี่สุดยอดของผัก ในพื้นที่ภาคอีสานอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลนี่ก็สิมีผักนี่ล่ะพี่น้อง ขึ้นชื่อกว่าโมแซบ เพิ่นก็สิมีรสหวานเนาะ
แมนจ้า
ก็มี เอฟ ซี พี่น้องสอบถามมาหลายว่าเอาไปเฮ็ดจังไดกิน เอายายเกดบรรยายแน่
เอาไปพัดน้ำมันหอยก็ได้จ้าหรือว่าพัดใส่กุ้งใส่หมูได้เบิดแล้วก็แกงใส่ไข่มดแดงเฮี้ยงแซ่บพี่น้องนี่
อ่าแกงใส่ไข่ไข่มดแดงก็ได้หรือว่าสิลวก กินกับป่นก็ได้พี่น้อง
แมนจิ้มน้ำพริกก็แซ่บจ้า
อืมขออย่างเดียวให้ทำให้เพิ่นสุกเนาะ
แมน
แต่ดิบนี่บ่แนะนำเด้อพี่น้อง ถ้าดิบบ่แม่นเพิ่นสิคั้นบ่เฮาจังใด
จากบ่เคยกิน
อืมขออย่างเดียวให้ทำให้สุก แกงใส่ปูใส่ปลาหรือว่าหนึ่งใส่ปลาก็แซ่บคือกันพี่น้อง
เพราะว่าแกงใส่ไก่ใส่หมูแซ่บเบิดนี่
ถามว่ากินดิบได้บ่ตัวนี้บ่เคยเด้อพี่น้อง ตั้งแต่กินมานี่ก็บ่เคยกินดิบจักเทื่อ ก็สิมีเอามาแกงมาต้มมาลวกมาผัด
อืม
แกงใส่เขียดน้อยแกงใส่ปลาแกงใส่ไข่มดแดงเนาะ
จ้า
แม่เฒ่าอยู่ร้อยเอ็ดแกงใส่ไข่ลูกเผิงแซ่บ
แกงใส่ลูกโป่งแซ่บเซ้ยเพิ่นว่า
อืมแซ่บแห้งเพิ่นว่า อุ้ยนอนี่เนาะยอดนี่เบิ่งแน่พี่น้อง
อืม ยอดยอดยอด
อวบดีขนาด อ่ะก็พอได้กินอยู่พี่น้องสำหรับเช้านี้หลังจากนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คอยลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง ว่าคนส่องป่ากับยายเกดสีผ้าพี่ผ้าน้องเดินทางหาอยู่หากินแผนใดมืออื่นนี่ตัวนี้ก็คอยรอลุ้นรอติดตามล่ะพี่น้องอ่ะเช้านี้ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่มืออื่นพี่น้องในรูปแบบหาอยู่หากินคือเก่าแล้วเนาะ
แม่นจ้า
สิไปหาอยู่หากินแผนใดไม้ใดตัวนี้ก็คอยรอลุ้นรอติดตามล่ะพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่อยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่พี่น้อง หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ